เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อน
ว่ารถมารับแล้ว
ถึงมันจะบอกว่ามันเร็วทุกอย่างแต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็ยังเป็นคนสุดท้ายเสมอ
อย่าเพิ่งหมดนะ
เปลี่ยนรถ
ว่าเราควรลงนะ ไปไหม เราควรลง
เดี๋ยวกูเด้งไปข้างหน้านะ
ยังไม่ได้ไปไหนเลย ตอนนี้รถติดอยู่นะครับ ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า ขึ้นเลย ขึ้นเลย
เราต้องยืนเหรอ
ก็ได้ ข้างล่างดีกว่า เสือ